ครีมที่จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ควักด้วยกัวซาเหมือนเดิม แล้วก็กัวซาค่ะ อืมวันนี้แก้มแดงมาก ฟิน แต่แบบเมื่อยหน้านะคะ เรียบร้อยค่ะ เหลือทากันแดดแล้วก็ลงแป้งนะคะ กันแดดอันนี้ก็เริ่มจะเบาหวิวแล้วนะทุกคน ทาเบามือนะคะ น้ำหนักมือควรขนาดไหน ทุกคนลองตอกไข่สดอะค่ะ ใส่มือแล้วก็พยายามแยกไข่แดงไข่ขาวอะอย่าทำให้ไข่แดงแตก น้ำหนักมือมันควรที่จะเบาๆประมาณนั้นนะคะ ใต้ตานะคะ เมย์จะลงอันนี้ เราก็จะใช้แบบ brush ลงเหมือนเดิม เมย์ชอบการแบบแต่งหน้าแบบน้อยๆนะคะ เมคอัพแบบทั้งใช้น้อยแล้วก็ finish look ออกมาดูน้อย แต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอะทุกคนมันจะรู้สึกว่าเออเราแบบไม่ค่อยดูแลตัวเองแบบแต่งตัวไม่ค่อยเยอะหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันทำให้ดูโทรมอะหมายถึงว่าความรู้สึกมันดูเออไม่สวยเลยไม่สดใสเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะกลับมาดูแลตัวเองแบบแต่งหน้าเยอะเป็นช่วงๆ แล้วก็เดี๋ยวจะใช้อันนี้นะคะ เพิ่มสีแก้มนิดหนึ่ง แล้วก็แป้งศรีจันทร์ชอบมากเลยอะแบบมันพอดีผิวมากนะคะ อันนี้ใช้พับลงนะ เดี๋ยวดูอีกข้างเมย์จะใช้แปรงลง อุ้ยทุกคนเนื้อแป้งผสมรองพื้นเขาละเอียดมากเลยอะวนเยอะมากนะคะ แต่ว่าคืออันเนี้ยเคยเอาไปปัดแป้ง skincare powder ใช่ไหมคะ แล้วตอนวน skincare powder อะคือมันติดแปรงออกมาเยอะมาก แต่อันเนี้ยทุกคนดูดิ แทบไม่มีอะไรติดออกมาเลยอะ เอาขยี้ใหญ่เลยนะคะ ใช้แบบแปรงแล้วรู้สึกว่ามันทาเยอะได้โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าแบบมันจะลอยมาก แต่ว่าตอนนี้เหมือนความชื้นนะคะ มันจะทำให้หน้าแป้งมีมันด้านๆไปด้วยนะคะ ความชื้นจากหน้าขอลงด้านนี้ด้วยนะคะ เรียบร้อย วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะคะ ทำงานที่บ้านเหมือนเดิม ก็เลยจะปัดคิ้วเบาๆ ปัดคิ้วด้วยอนาตาเซียเหมือนเดิมนะคะ แปรงอันนี้เป็นของน้องฉัด ส่วนตัวนี้เป็นของอีตูดี้นะคะ ทาตานิดนึงนะคะ ให้มีความระยิบระยับด้วย Canmake นะคะ อันนี้ของเมลินดา ดัดขนตานิดนึง วันนี้ผมเมย์ก็แบบว่าชอบผมตัวเองนะคะ แบบว่ารวบแบบแสกกลาง แล้วก็ใช้ยางอีกอันนึงอะค่ะ มัดเป็นบัน ทาทิ้นนิดหน่อย เริ่มเยอะไหม ตอนนี้งงว่าลิปตัวเองไปไหนหมด โอเค ถ้างั้นก็จะใช้เป็นอันนี้ละกันนะคะสำหรับลิปบาล์ม ข้างบนทาติ้นอย่างเดียว ข้างล่างติ้นผสมบาล์มนะคะ โอเคค่ะ พร้อมทำงานค่ะ